อ่ะนี่ไปได้ สมเด็จมาสององค์ นี่ ไปได้สมเด็จมาสององค์ แอดมินสมเด็จเก๊ไปไหนลูก เอาสมเด็จแตกลายงาแบบเก๊มา นี่ นะ สมเด็จเก๊ กับสมเด็จแท้ ใช่ไหมครับพระเก๊เนี่ยเส้นซุ้มมันจะลึกนะพิมพ์มันจะลึก นี่ แต่พระแท้เนี่ย เส้นซุ้มเขาจะตื้นดู smooth บางคนน่ะ เจอสมเด็จเก๊เนี่ย นะครับ เห็นแบบแตกลายงาอ่ะมานี่นี่ เห็นไหมพระเก๊เนี่ยมันจะลึกๆแต่พระแท้เนี่ย
ใช่
จะไม่ลึกหรอกครับ เห็นไหมเนี่ยเก๊เนี่ยคุณดูนะ มันจะสวย
ใช่
เส้นซุปลึกบึกบัก แต่ถ้าแท้เนี่ยเขาจะไม่ลึกมาก บางคนบอกแตกลายงาเก๊คุณก็ไม่เลยรู้ว่าแตกลายงานเก๊กับแตกลายงานแท้เนี่ยมันต่างกันยังไง เออ ไอ้สมเด็จแตกลายงานเก๊เนี่ยมันจะแตกเท่ากันหมด เนี่ยไอ้ลายงาที่แตกเนี่ยมันจะเท่ากันหมด เห็นไหมเป็นอันเล็กๆๆๆๆๆเท่ากันหมดแต่ถ้าแตกลายงานแท้เนี่ยมันจะมีลึกบ้าง ไม่ลึกบ้าง การแตกลายงาเกิดจาก กดแล้วอากาศร้อน
อืม
กดพระกลางวันอย่างเงี้ย
ครับ
แล้ววางไว้น่ะโดนแดดอากาศร้อนพระระเบิด
ระเบิด
ถ้ากดกลางคืนอากาศเย็นพระจะไม่ค่อยแตก
ใช่ มันเทปูนอะ
เนี่ย นี่ วันนี้ก็ไปได้มา มันดีไหม แล้วของแท้จะมีน้ำหนัก
ใช่
เนี่ยดูมือผมเนี่ยมือนี่กระดิกเลยเห็นไหม ถ้าของเก๊เบาเพราะมันเป็นปูน นะครับ โอ้โหแบ่งไหมใจเย็นไว้ก่อนเลยครับ ใจเย็นๆให้นิดนึงอ่านะ เหรียญวัดถ้ำขุนแผนเอาถ้าผมแบ่งไปก็ไม่มีให้ละงานงานประกวดพระก็เรียบร้อยแล้วครับ ยุ่งวุ่นวายแน่นอน อ่ะวันนี้ก็ได้สมเด็จมาหนึ่งองค์ แท้ไหม พี่พี่เพื่อนเพื่อนที่เล่นสมเด็จกับผมทั้งหลายแหละ เออแบบนี้กล้าเช่ากันไหม แท้
เนื้อสวยมาก
เพราะอะไรเออแท้เพราะอะไรก่อน
จารย์ชั่งน้ำหนักให้ดูหน่อยครับ
ไม่ไม่ไม่ผมผมถือว่า ผมถือว่าเขาเป็นคอมเมนต์ที่ดีนะ
อืมใช่
อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ
อืม ลองดูได้เลย
เออผมถือว่าเป็นเป็นคอมเมนต์ที่ดี อันนี้หนักอะไร แปดจุดสาม
อ่าแปดจุดสาม
องค์เท่ากัน ห้าจุดเจ็ด
โอ้โห ต้องสามกรัมเลยเว้ยสามกรัม
เออ เห็นไหมครับอ่ะ องค์นี้
แปดจุด
แปดจุดสาม องค์นี้ เจ็ดจุดเก้า
อืม วงใหญ่ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าด้วย
ใช่ ใหญ่กว่าไอ้นี่เลย อืม
แต่เบากว่า
ใช่ เนื้อเหมือนเก้าห้า สวัสดีครับ แม่เหล็กดูดติดไหม
เรื่องแม่เหล็กอย่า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 คุยกับผมมันเก๊ก็ดูดติดแท้ก็ดูดติด ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดเจ็ดอดเสถียรเสถียรดีนะเสถียรดี
พิมพ์เดียวกันเท่าเท่ากันเลย
อ่าอันนี้หกจุดสอง
พิมพ์เดียวกัน
อ่าพิมพ์เดียวกันก็น่าจะหกจุดสองกันมั้ง ห้าจุดเก้าเห็นปะแต่แท้เป็นไง
โอ้โห
นี่แปดจุดสาม
เก้ากว่าแปดห้าอีกเนื้อสุดยอดเลย
ใช่เดี๋ยวหาแปดห้าให้หน่อยอ่ะมีมีเก้าห้าไหม อยู่ถาดเก้าห้าให้หน่อยดิ
เก้าห้า เก้าห้า
นี่เก้าห้าองค์เล็กก็นิดเดียวนะ โหเก้ากรัม
โอ้โหนะเก้าห้า
เก้าห้านะ องค์เล็กกว่าด้วย เก้ากรัมคือพระแท้เนี่ยเขาหนักเพราะว่าเขาเข้าปูนกับกล้วย
ใช่
ก็ ถือว่าเป็นคำถามที่โอเคนะครับ
ใช้ได้
อ่าใช้ได้ ผมผมชื่นชอบสิ่งที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆผมชื่นชอบการชอบพิสูจน์แค่นั้นแหละครับ คือมวลสารอ่ะมันต้องดูข้างในเป็นอะไรด้วย กล้วยหนักไหม เออปูนกล้วยผงหนักแป้งอ่ะแป้งไงก็หนักกว่าปูนปูนปลาสเตอร์ปูนปลาสเตอร์เวลาที่เราเอาไปเห็นไหมเอาไปทำกับกระปุกออมสินอะเบาเห็นไหม
หมุน
นะครับอ่ะอันนี้ได้มาคู่กันแต่อันเนี้ยเนี่ยเข้าน้ำมันแบบเนี้ย ก่อนปีสองพันห้าร้อยนะแต่อย่างเงี้ยจะเป็นงานยุค ยุคยุคยุคปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบขึ้นมา พิมพ์สวยเห็นไหม เป็นการถอดพิมพ์ออกมาแล้วสวย วันละครั้งนั่นแหละครับ เนี่ย นี่ใครอยากได้องค์นี้ไปดูนะเอาง่ายๆเลยนะ เอาไปแท้นะครับ แท้ อ่าแต่ไม่ใช่สมเด็จโตเป็นของวัดระฆังแน่นอนก็สร้างอยู่ในช่วงปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ขึ้นมาแต่ก่อนปีสองพันห้าร้อยเอาไป สองพัน
เท่าไหร่นะพี่
สองพัน
สองพัน
อ่าใครที่มีพระสมเด็จอยู่แล้วเอานี้ไปอันนี้ถ้านับว่าเป็นของพระเป็นของปูนาควัดระฆัง
สองพัน
นี่เห็นไหมหนักเนื้อผงเข้าน้ำมัน โหแต่องค์นี้เพื่อนๆ
พี่มานะไม่ทันพี่โดดเดี่ยวไม่ทันนะครับ
เอาง่ายๆนะสูตรสมเด็จชัดเจน แล้วพระเนี่ยนะเหมือนเลยรู้ไหมเหมือนแช่น้ำมัน คือสมัยก่อนนะการใช้คุณพระ ใช้แช่น้ำมันแล้วเจิม เอาเฉพาะน้ำมันเนี่ยเจิมตัวออกไป โอ้ตรงนี้คุยใครไม่รู้เรื่อง หลังภาษาจีนน่ะก็แท้แต่คำว่าหลังภาษาจีนน่ะจะเป็นยุคสมเด็จโตหรือเปล่าอ่ะไม่ได้หมายความว่าเป็นหลังภาษาจีนจะต้องทันสมเด็จโตไงครับ
ใช่
แล้วถ้ามีคนถามผมว่า หลังภาษาจีนน่าจะเป็นวัดอะไรอ่ะ ผมมีความเชื่อเป็นวัดกัลยาด้วย เพราะว่าวัดกัลยาทำวัตถุมงคลน่ะเป็นหลังภาษาจีนน่ะพระกีบบัวก็เหมือนกัน เนี่ยฮะ อย่างเงี้ย ใครที่เคยส่องพระสมเด็จบ่อยๆ เนื้อสูตรสมเด็จเราเข้าใจอยู่แล้ว ถามว่าถ้าดูตัวจริงจะเข้าใจพระมีน้ำหนัก พิมพ์ตื้น เนี่ยตื้นแบบเนี้ยคือลักษณะของแม่พิมพ์พระยุคโบราณอยู่แล้วถ้าของเก๊เป็นไงของเก๊ลึกลึกบึกเลย ครับก็เป็นไฮไลท์เรื่องราวของพระสมเด็จวันนี้
เนื้อสุดๆเนื้อสุดจริง
สุดจริงนะถ้าใครอยู่ในห้องสตูกับผมได้ส่องเนี่ยจะเข้าใจเลย
สมเด็จวัดเกตต้องฝนขอบทุกองค์หรือเปล่าครับอาจารย์
พี่เป็นคนทำพี่จะนั่งฝนทุกองค์ไหมล่ะ
มันไม่จำเป็นเลย ที่ฝนไม่ฝนเอาไปกิน
โอ้โหหลังภาษาจีนบางคำเป็นชื่อสกุลแท้ครับก็ได้อยู่ก็คนอ่านภาษาถ้าคุณถ้าอยากถ้าผมอยากจะสนใจ สมเด็จหลังภาษาจีนนะ ผมก็จะซื้อมาแล้วก็จะไปถามคนจีนให้อ่านแต่เพียงแต่ว่าผมยังไม่ได้สนใจวิจัยแค่นั้นเองฮะ ขมิ้นไหมเหรอผมว่าอันเนี้ยถ้าถามผมนะ ได้เป็นน้ำมัน
น้ำมัน
สมัยก่อนคือการใช้พระเนี่ยเขาแช่ในน้ำมันจันทร์
ใช่
และเอาเฉพาะน้ำมันน่ะเจิมไปเจิมไปใช้
อืม
สบายตากันดีไหมครับตรงนี้
ดูง่าย
เรื่องของเรื่องคือยังเสียดาย
ใช่
เอาไหนใครอยากได้ให้ให้ใช้สมเด็จองค์นี้แบ่งปัน ลองลองกดโอเคให้ผมหน่อยเนี่ย ลึกกว่าแปดห้าไหมลึกกว่าแปดห้าเยอะครับ อันนี้เก้าห้า
โอ้โห
ใช่ไหมอันนี้เก้าห้า เมื่อกี้เห็นกล่องร้อยสิบแปดปีแป๊บๆหยิบไปหน่อยดิ ตรงเนี้ยทับอยู่ เราจะดูเดือดกันตั้งแต่หัววันเลยแหละครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ร้อยสิบแปดปี ต่างกันไหม
แหวกม่านมีเก๊ไหมครับ
เอาง่ายๆครับ ดูแท้ให้เป็นเนี่ยจะมีเก๊กี่แบบไม่ต้องสนใจหรอกครับ
ใช่
เรายึดติดแต่คำพูดเสียไงโอ้แบบแบบนี้ยังไม่มีเก๊ซื้อได้เลยแต่พอดีเก๊เพิ่งออกมาพอดี
อืม โล่ง ถึงกับโล่งเลย
นะครับ ดูแท้เนี่ยเอาแท้ ซื้อแท้ไปศึกษาเข้าใจแน่นอน อ้าว
กดโอเคเต็มไปพี่
ผมรู้แล้วผมจะว่ายังไงผมก็ต้องผมก็ต้องแบ่งปันแหละถ้ากดโอเคมาขนาดนี้ และขนาดมวลสารเหมือนกันไหมสูตรสมเด็จ ถูกทิ้งขว้างไปไม่เป็นไรครับเราก็ไปเอามาแขวนกันได้ตอนนี้ สูตรสมเด็จไหมสูตรสมเด็จมวลสารเดียวกัน
ใช่
ใช่ไหม ถ้าเก๊อะ เก๊มันไม่ใช่อะครับ เก๊มันลื่นๆเป็นปูนเห็นไหมแข็งๆมันไม่หนึบ อ้าว คือก่อนที่เพื่อนๆจะเอาอะไรไปแขวนนะราคาเพื่อนๆเป็นคนใส่ราคา
ใช่
ไม่ต้องไปซีเรียสอ้าวใครอยากได้อนุสรณ์ร้อยสิบแปดปี
เท่าไหร่พี่
โอ้ในกลุ่มเขาขายกันเป็นหมื่นๆเนาะแต่สำหรับผมเอาห้าพันเนี่ยครบชุด
อืม ครบชุดเอาห้าพัน
เอาห้าพัน
ห้าพันครับ
นี่อนุสรณ์ร้อยสิบแปดปี อันนี้ต้องพ่อกลวยเสกอะพ่อกลวยพ่อขี้วัดประชา
ใช่
เนี่ยสายสมเด็จวัดระฆังทั้งหมดต้องเสก เอาละองค์นี้ อ่ะอันนี้ก็ประมาณว่าถ้าเวลาอยู่ในตลับแล้วจะเป็นยังไงก็โอเคนะ
มั่นใจในที่อาจารย์สอนถ้าเจอมั่นใจกว่าแท้ผมไม่สนใจใครจะพูดยังไงครับแล้วผมแขวนอุ่นใจด้วยครับ
หลังตาแผ่นดินนี่เป็นเป็นเป็นสมเด็จที่แท้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วคนแขวนรวยทุกคนนะผมบอกเลย เพราะสมัยก่อนพ่อแม่เราก็แขวนกันมาจนร่ำรวยอะครับ
โอ้โห
ก็โอเคละ
โอเคพี่
อ่ะไปพร้อม นาฬิกาพร้อม
ครับ เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
อ่ะนาฬิกาพร้อมสองนาที
ครับ สมเด็จ เด่นสวยขึ้นมาเลยครับสวยมาก
ป่า
พี่แอนโยธาสวัสดีครับ
โอ้ยใจหายเหมือนกันนะก็คือเอานะครับถือว่า เพื่อแฟนเพจ โอ้โห คือแบบนี้แขวนสบายใจนะ
ใช่ มาแล้วครับเปิดแรก
คือเวลาพระแท้เขาจะมีชีวิต
ใช่ สวยจริงพี่ พูดไปเลย เนื้อแบบนี้ถ้าพิมพ์ตรงจะเป็นไง
นี่ก็ตรงนะ
ตรงพิมพ์นี่
นี่ก็คือฝีมือของช่างแกะ
อืม
ที่แกะพิมพ์พระให้สมเด็จโต เห็นป่ะสมเด็จโตแขนจะโค้งลงถ้าเกิดปูภูจะกลม
อืม
ถ้าปูนาคจะ หักศอก
ใช่
โอ้ย ผมบอกนะว่าสมเด็จองค์นี้นะ อยู่ในมือนะครับเซียนแนวหน้าเป็นล้านอยู่แล้ว ได้มา ก็จัดให้แฟนเพจไป อันนี้แขวนสบายใจ สบายใจคืออะไรถ้ามีแปดห้าเก้าห้าแล้วส่องเทียบกับองค์นี้จบเลย การที่ได้แขวนพระสมเด็จ แม้ผงเท่าเมล็ดถั่วเขียว ชีวิตเราจะไม่ตกต่ำครับ
ครับ
แค่เห็นผ่านไลฟ์ก็สบายตา
ใช่
ได้ไปนะฮะตัดตลับทองให้ท่านด้วย ใครได้เป็นเจ้าของขานด้วยครับรายการนี้ฮะ โอ้ยแบบนี้คือเอาละสบายแล้วล่ะครับ เนี่ย
ปิดแล้วนะครับ
ถ้าจะเป็นพี่ทวีไหมสี่สิบสามป่ะ
ปิดที่พี่ทวีครับ
พี่ทวีสี่หมื่นสามพันบาทครับ
ครับ ใช่ครับปิดที่พี่ทวีนะครับสี่หมื่นสามพันบาท โอ้พิสูจน์ใช้ใส่มาสี่หมื่นห้าไม่ทัน
สี่หมื่นห้าไม่ทันครับ
ครับ
คือต้องบอกเลยครับว่า ถ้าแบบไม่ใส่อ่ะมันมันไม่มันไม่เท่อ่ะ ขอหน่อย ปิดแล้วเนี่ย ผมอยากจะบอกอะไรอย่างนะครับ พี่โคตรโชคดี
อืม
พี่พี่ทวีได้ใช่ไหม
ครับ
ใครที่ปิดได้อะผมบอกเลยโชคดีมาก
อืม
อันนี้คือพระเนื้อสมเด็จองค์นี้นะเก๊เนี่ยนะ เอามาคืนผมตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง หาเก๊แบบนี้องค์ที่สองมาขายผมก็ได้ผมซื้อผมซื้อให้สี่หมื่น เท่ากันเนี่ย เก่ากว่าที่ขายกันอยู่อีก
ใช่ขอบคุณพี่ๆแอนอาจารย์โอ๊ตครับผม
ครับสี่ห้าแต่ไม่ทันครับ
ใช่ครับ เครื่องมันขึ้นไม่เท่ากันครับพี่
โหองค์นี้
อืมเมื่อเช้าไปกราบท่านที่วัดอินมาพี่สุรชัย
โอ้วิสุทธิชัย
อืม
กราบท่านถ้าขอท่านเนี่ยอีกประมาณ ครึ่งวิต้องต้องทันแน่
ใช่ นิดเดียว
พอ ให้ไปแล้วเนี่ย จะไปยังไงกันต่อได้อ่ะมันมันพอเวลา นะครับ ไปวันนี้สองวันติดเลยตอนนี้มือสั่นครับ เนี่ย
เปิด ต่อสมเด็จครับ พี่ทวีสุดยอด
โหผมต้องบอกอย่างนี้ฮะ
สมเด็จยาวๆครับยินดีด้วยครับนายหัวทวี
มาเอาจริงๆนะการแขวนพระสมเด็จมันเป็นสิ่งที่ดีดีมากอะ
ใช่
เพราะยุคนั้นน่ะนะครับ เขาก็แขวนแต่พระสมเด็จกัน สมเด็จผงอ่ะ ผงอ่ะคือเอาของวิเศษต่างๆมาบด
ใช่
เหมือนกับยาครับยาที่เรากินอ่ะ เราเอาสมุนไพรต่างๆที่มีอิทธิฤทธิ์มีสรรพคุณมากินทำให้เราหายเจ็บป่วย
ใช่
สมเด็จ อ้าว
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ